สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ ของคุณกันต่อค่ะ มากันที่วันพฤหัสนะคะหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือนาภัยนี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะอีหนูจ๋าโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูนะจ๊ะอ่ะมา เดี๋ยวมาดูกันซิว่าไพ่ของคุณในเดือนนี้จะมีอะไรต้องระมัดระวังบ้าง การตัดสินใจค่ะ มีเรื่องบางเรื่องที่จะตัดสินใจหรือมีเรื่องเก่าๆที่ต้องขบคิดแล้วตัดสินใจไม่ได้ระร้าระรังในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ยังมีความทุกข์ความรู้สึกเก่าๆยังวนเวียนซ้ำซากจำเจนะคะ มันเป็นลักษณะของ อ่าสิ่งเก่าๆชีวิตมีขึ้นมีลงอ่ะขอดูคนที่คุณรักก่อน คนที่คุณรัก ขอดูคนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวอาจารย์มาบอกให้นะ การเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่างด้วย มีการเริ่มต้นใหม่ อ่ะ คนที่คุณรักแน่นิ่งเลยไม่สบายหรือไหม คนที่คุณรักเขาไม่สบายไหม มีไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อปวดหลังปวดหัวตัวร้อนเรื่องโรคของกล้ามเนื้อ โรคภัยไข้เจ็บในเรื่องของกระดูกก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ โอเค ไพ่ของคุณค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น Ace of Swords ค่ะ การเริ่มต้น การตัดสินใจไอเดีย หรือการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดหรือเด็ดเดี่ยว มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ ไพ่ของใบนี้เป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวอดทน ตัดสินใจด้วยความยากลำบากแต่ต้องทำ อ่า การตัดสินใจใดๆก็ตามของคุณจะนำมาซึ่ง ซึ่งทางออก เหมือนคุณคิดอะไรบางอย่างซ้ำซากวนเวียนซ้ำๆหรือมีเรื่องเก่าๆที่ต้องมันค้างคาใจอยู่ต้องกลับมาขบคิดน่ะถึงปัญหาต่างๆนะคะไพ่ของ The World เนี่ยลักษณะของ ของเรื่องราวต่างๆที่อดีตที่ผ่านมาวนเวียนกลับมาให้คุณขบคิด วนเวียนหรือเจอปัญหาวนเวียนซ้ำๆเดิมๆคือบางทีก็อยากจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเพื่อให้มันให้มันเด็ดขาดไปนะบางครั้งแต่ว่ามันยังทำไม่ได้สิมันเป็นปัญหาที่ตัดสินใจลำบากค้างค้างคาใจแต่คุณเริ่มจะเข้มแข็งและตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่บางครั้งก็ไม่ได้อยากทำก็ไม่ครั้งบางทีก็ไม่อยากใช้ยาแรงก็ไม่ได้อยากจะตัดสินใจนั่นหรอกแต่ว่า มันถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องตัดสินใจลงมือทำหรือทำอะไรก็ตามที่ที่ใจใจก็ไม่ได้อยากจะทำอ่ะประมาณนั้นหรือการเริ่มต้นค่ะไพ่ใบนี้เป็นการก่อกำเนิดไพ่ใบที่หนึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นดาบก็จริงแต่การก่อกำเนิดแห่งความคิดไอเดียหรือการ ส่งข้อความหาใครบางคน เรื่องของความรักมันเหมือนอะไรมันยังค้างคาใจคุณอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่ปัญหาของคุณมันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาไม่ว่าจะในเรื่องของความรักไม่ว่าจะในเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะในความรู้สึก มันยังเป็นปัญหาที่คุณยังตัดออกจากความรู้สึกไม่ได้ความคิดสำคัญมากจากที่มองในไพ่นะคะอารมณ์เบื่อเบื่อในนายไม่อยากได้ใยดีอารมณ์ของความวุ่นวายใจความคิดมากการตัดสินใจไม่ได้ไพ่ของการตัดสินใจไม่ได้เข้ามามากเลย วนเวียนคุณพายเรืออยู่ในอ่างน้ำไหมการคิดอะไรก็แล้วแต่คิดพายเรืออยู่ในอ่างน้ำคิดวนไปวนมาแล้วหาทางออกกับปัญหานั้นไม่ได้ใจเย็นๆค่ะค่อยใจเย็นๆนะพฤหัสคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจได้นั่นแหละแต่ยังกลัวหรืออาจจะเกิดความเกรงใจในคนเกิดความรักในด้านของความรักยังเกิดอาการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงยังมีความคิดที่ทำให้เราทุกข์อยู่บ้างเซ็งบ้างเซ็งกับคนรักเซ็งเป็ดเลยอารมณ์ประมาณเบื่อหน่ายมากอารมณ์นั้น ขอดู Ace of Swords คุณหน่อยค่ะ Ace of Swords คุณคืออะไร เอาธรรมะเข้าข่มไว้เนาะบางคนไปบวชไปถือศีลไปกินเจต่อให้ทำบุญทำบุญแค่ไหนรู้สึกว่าคนเรามีวิบากกรรมทุกคนค่ะถึงจะทำบุญหรือถึงจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอารมณ์ของคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบพยายามเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข่มเอาความสงบสงบเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ไม่ต้องห่วงอย่าใจร้อนเด็ดขาดทำอะไรก็ตามอย่าพูดจาหรือตัดสินใจอะไรไปด้วยอารมณ์เด็ดขาดไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือการตัดสินใจอะไรให้ใช้สติเป็นอย่างมากนะคะอย่าใช้อารมณ์ช่วงนี้การเงินต้อง ต้องเขียมเขียมหน่อยนะจริงๆเงินนะมีอยู่แต่ต้องเขียมเขียมเพราะอนาคตภายภาคหน้าอาจจะต้องเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุคือไม่อยากจะเสียแต่ต้องเสียมันเป็นสิ่งที่คุณต้องจ่ายมันเป็นภาระที่คุณต้องรับผิดชอบการเงินยังไม่สู้ดีนักเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงเขียมเขียมนิดนึงนะช่วงเนี้ยเงินเมจะเขียมหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนี้ ความรักยังมีความหึงหวงเกิดความกัก กักกักในอารมณ์นะคะวางแผนกับชีวิตดีๆนะคะคุณอาจจะได้พูดได้คุยกับใครหรือได้ปรึกษาหารือใครเพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนเราพี่น้องเราญาติเราในการวางแผนต้องต้องหาคนปรึกษาต้องหาคนเป็นที่ปรึกษาเช่น ปรึกษากับคนครอบครัวในบ้านก็ได้เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้จะทำยังไงมันเป็นอย่างนั้นจะไปยังไงจะได้ผ่อนคลายความตึงเครียดที่คุณได้รับที่มันยังเป็นวงกลมอยู่นะคะบางครั้งอยากหลุดออกจากไปไปจากความรู้สึกเหล่านี้คุณอาจจะรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักที่ยังไม่มีหนทางออกไม่รู้จะตัดสินใจจะไปต่อจะพอแค่นี้จะจบหรือจะวางแผนชีวิตยังไงเขาโอเคกับเราไหมเราจะไปต่อได้ไหมเขาเองจะจะแบบ เหมือนอารมณ์ของเขาไม่ชัดเจนไหมอารมณ์ของเขาดูนิ่งๆดูเฉยๆดูคิดมากดูไม่มีความชัดเจน รักเขาอาจารย์หนูรักเขาเออ The Moon รักเขา The Moon ยังมีความหงุดหงิดมีความเครียดมีความจิตตกระวังเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคุณไม่ขึ้นก็อาจจะมีญาติพี่น้องหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความเอกสารสัญญานั่นแหละมีความเครียดนะสิ่งที่คุณคิดถามว่าถ้าถ้าเกิดมีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลได้รับชัยชนะไหมได้รับนะแต่ว่ามันก็อาจจะต้องวางแผนดีๆหรือมันจะได้รับเหมือนถ้าสมมติว่าคุณบอกจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะไม่ถึงร้อยอาจจะแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเครียดอยู่นะในเรื่องของกฎหมายมีความกังวลใจในเรื่องของความรักมีความกังวลใจหลายๆอย่างนอนไม่หลับหรอจิตตกเหรออารมณ์ของคุณคือจิตตกกินไม่ได้นอนไม่หลับมีความคิดมีความเครียดที่ค้างอยู่ในหัวสมองมากในเรื่องของความรักก็มองไม่ค่อยเน้นนะอาจารย์มองเห็นไม่มันรัก ถามว่าในความรักเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าในความสัมพันธ์ของเราจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเหมือนคุณไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนอะเออมันอึมครึมมันอึมครึมมันไม่มีแสงสว่างมันทำให้ในใจเราอะทำอะไรไม่ได้คิดอะไรออกยากอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละขจัดพลังงานที่เป็น toxic ซะค่ะพลังงานบางครั้งคุณอาจจะวนเวียนการคิดพายเรือในอ่างน้ำซึ่งมันเป็นพลังงานที่วนเวียนไม่ดีหลักในหลักฮวงจุ้ยนะคะถ้าคุณเกิดอาการเหล่านี้ ทำความสะอาดบ้านเปลี่ยนที่นอนหัวนอนเคยอยู่ทางนี้ย้ายหัวนอนไปทางนี้ โต๊ะทำงานเคยจัดเขาเรียกจัดบ้านใหม่เลยจัดบ้านใหม่ตามหลักฮวงจุ้ยนะจัดบ้านใหม่ให้เรียบร้อยจะสร้างพลังงานใหม่ๆหรือการเดินทางก็ได้การเดินทางก็สามารถจะสร้างพลังงานใหม่ๆได้คือเราจะอยู่ในสถานที่หรือในสิ่งที่จำเจซ้ำๆเดิมๆมันก็จะมีพลังงานเก่าๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณเปลี่ยนถ่ายพลังงานไม่ดีออกไปได้เนี่ยชีวิตคุณอย่าเขาเรียกว่าอย่าวิตกกังวลมากเกินไปบางทีสิ่งดีๆจะเข้ามาแต่คุณวิตกกังวลมากเกินไปมันได้ทำให้สิ่งดีๆไม่เข้ามาในชีวิตนะคะ The Empress โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก จริงๆสมบัติพระสถานมีเยอะเงินทองมีเยอะและได้คนอุปถัมภ์ค้ำชูดีด้วย เพราะฉะนั้นอย่ากังวลบางทีคุณกังวลไปก่อนไหมคิดไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย ตัวด้วยตัวคุณเองเนี่ยพื้นฐานดวงของคุณเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งรวยมีบุญมีบารมีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลอย่าได้กังวลคุณยังเป็น The Empress ยังเป็นคนที่ ที่มีพร้อมอ่ะใจดีด้วยนะเราเป็นคนจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่นสิ่งที่คุณช่วยเหลือคนอื่นไปมันจะเป็นบุญกุศลที่ที่ส่งกลับมาหาคุณได้นะจ๊ะโอเคไหม อืม ไปที่คนที่คุณรักบ้างคนที่คุณรักอ่ะคนที่คุณรักใครก็ไม่รู้ละที่คุณรักน่ะเขาให้ระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเขาอาจจะมีความเจ็บป่วยร่มหมอนนอนเสื่อติดโควิดก็ได้หรือความรู้สึกของเขาไม่ไม่ค่อย อารมณ์ไม่ดีเลยอะอารมณ์ของเขาคือเหมือนเหนื่อยเหนื่อยเหมือนท้อแท้สิ้นหวังเหมือนขาดกำลังใจอารมณ์ของเขานะการเดินออกไปจากความสัมพันธ์บางทีเขาอาจจะอยากออกไปจากความรู้สึกเหล่านี้นะเหมือนเขาเขาเครียดกับตัวเขาเองหรือมีปัญหากับตัวเขาเอง อาจารย์ดูไหม <laughs> คิดว่าลืมไหมเขามีปัญหาและเขาตอนนี้เขาเกิดสภาวะของความคิดมากคิดมายอยากออกไปจากปัญหาหรือออกไปจากความเครียดของตัวเองอยากเดินออกไปไหนไกลๆเพื่อผ่อนคลายตัวเองนะจ๊ะขอดูซิว่าสี่ดาบเขาเป็นอะไรหรอ การหยุดพัก มีความรู้สึกทั้งกายทั้งใจเขาไม่ happy ไม่ happy อยากหลุดพ้นจริงๆ ตอนนี้เขาอาจจะต้องใช้ความเข้มแข็งหรือเอาธรรมะเข้าข่มอย่างมากเลยนะกับการที่เขาจะต้องผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้เหมือนว่าสภาวะของเขาเนี่ยเกิดอาการเหมือนไม่ค่อยดีอาจารย์มองว่าไม่ค่อยดีนะมีความกังวลใจมากมายเลยอะพยายามจะตัดพยายามจะหลุดพ้นพยายามจะใช้ธรรมะเข้าข่มไปขอพร แต่ว่ายังหลุดพ้นไม่ได้อันนี้มันคือวิบากกรรมนะคะในบางคนเจอวิบากกรรมในเรื่องของสุขภาพนะหนักด้วยแล้วก็บางคนอ่ะอาจจะแบบ เบื่อกับตัวเองอ่ะทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงอะไรอย่างเงี้ยทุกข์อย่างนี้ อารมณ์นั้นเขารออะไรอยู่รอการหลุดพ้นน่ะการปลดปล่อยคุณอาจจะดีลกับคนราศี The Hierophant อ่าราศีเมถุน สิบดาบ บางคนให้ถ้าถ้าเขาเป็นแฟนคุณแล้วได้คุยกันอยู่นะหรือบางคนไม่ได้คุยกันแล้วเขามีทางเลือกน้อยมากบางคนตกงานบางคนคิดหนักบางคนกัดกุมในเรื่องของสุขภาพบางคนหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีทางเลือกทางออกเยอะก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนสับสนโอลหม่านไปหมดสำหรับชีวิตเขานะเดอะมูนคือความเครียดความหงุดหงิดความกุ้มใจอาจจะเกิดมาจากปัญหาสุขภาพแล้วถาถมไปเป็นปัญหาอื่นมากด้วยก็เป็นไปได้เขารอคอยให้การหลุดพ้นมองไพ่ของเขาแล้วความรักไม่ค่อยขึ้นนะคะความรักของเขาไม่ค่อยขึ้นเหมือนเขากำลังกังวลเกี่ยวกับตัวเขาเองเป็นอย่างมากอะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาเองประสบสภาวะที่ที่ไม่ค่อยดีบางคนตกงานบางคนไม่ค่อยมีเงินบางคนประสบความไอ้นี่เรื่องของสุขภาพ นะจ๊ะอืม อ่ะ อ่าพฤหัสขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณ ความรักของคุณไม่โดดเด่นนะในเดือนนี้ เหมือนมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจมากกว่าในเรื่องของความรักน่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างแค่นิดหน่อยเอง ขอดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ Queen of Wands คุณเป็นคนเก่งค่ะ มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง มีเซนส์ดี มีสง่าราศี มีวาสนาดี ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวไม่ The Magician ในความรัก ถ้าเป็นความรักที่นิ่งๆเงียบๆใส่กัน เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ คุณยังมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่ คุณยังกักอยู่ คุณ อ่า อ่ะโอเค แต่มันจะมีบางอย่างที่เข้ารู้ถึงหูคุณไหม ในคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีใครแทงข้างหลังคุณหรือการไม่พูดไม่จาหรือบางบางคนให้ระวังเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สิน <laughs> ขอดื่มน้ำทีนะจานลิ้นพันกันจริงๆเลย อืม คืออาจารย์เป็นคนพูดเร็วนะ ไม่ได้รีบนะ แต่พูดเร็ว แล้วมันพูดเร็วมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วก็พยายามจะเบรกเบรกตัวเองอยู่ให้ให้ซอฟต์ๆหน่อย <laughs> แล้วมันพอเวลามันพูดแล้วมันไปอ่ะนึกออกว่าเบรกเบรกไม่ทันอ่ะ เออ ลิ้นพันกัน เอออ่ะ ค่อยๆเนี่ยอาจารย์พยายามหลายๆคลิปแล้วนะ สังเกตไหมว่าพยายามจะพูดช้าลง <laughs> ในความรักความสัมพันธ์นี้นะ เออ เมื่อกี้ลืมเตือนถึงเรื่องการโจรกรรมข้าวของสูญหายโทรศัพท์ตกหล่นนะคะ เรื่องของความรักยังมีเรื่องให้คุณต้องเสียใจ นึกถึงคนที่แทงข้างหลังหรือคนข้างกายก็ได้คนรอบข้างก็ได้ เอ่อ ถ้าบ้านคนมีกล้องวงจรปิดก็ติดกล้องวงจรปิดไว้หน่อยนะ ถ้าเป็นเจ้านายหรือเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีคนขโมยของก็เป็นได้นะจ๊ะ The Magician เนี่ยคุณเก่งคุณไม่ต้องห่วงหรอก คุณไม่จบปริญญาโทหรอกบางคน บางคนจบถึงปริญญาโท แต่บางคนไม่จบ แต่อีกแต่ไออะไรอะ แต่แต่ความรู้อะมันเกินปริญญาโทไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในชีวิตคุณมีขึ้นมีลงมีตกอับระขึ้น บางครั้งพอชีวิตของคุณเกิดความเครียด หรือการถาถมในเรื่องของอะไรก็ตามนะ คุณจะมีทางออกในในปัญหาเหล่านั้นเสมอ เหมือนอยู่ๆก็มีอะไรเปิดทางมาคอยอุ้มสมมาคอยช่วยเหลือ เพราะคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี ในด้านความรักก็เหมือนกันบางคนคิดว่ามันจบไปแล้วมันพังไปแล้วอยู่ๆมันยังย้อนกลับคืนมาหาเราได้ นั่นคือบุญกรรมของคุณสองคนยังไม่หมดต่อกัน เพราะฉะนั้นการมีบุญมีกรรมร่วมกันเนี่ยไม่ได้อยากเจอกับความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันก็ต้องเจอทำใจหน่อยค่ะทำร้านคือการปรับร้านใหญ่คิดมากเกินไป อย่าทุกข์มากเกินไป ความเสียใจความทุกข์ความเสียดายในบางทีอ่ะคุณมีความรู้สึกการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไปเราอยากจะดึงเรื่องที่ตัดสินใจที่ผิดพลาดไปแล้วกลับมาแก้ใหม่ บางครั้ง มันเป็นอดีตตัดสินใจไปแล้วทำไปแล้วพูดออกไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลแก้ไขในสิ่งที่จะเป็นไอ้นี่ในอนาคตดีกว่าความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันไม่ต้องกังวลใครเลิกกันไปหรือคนเก่าๆคนใหม่ๆก็มีจริงๆคุณจะมีคนคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากบางคนเขาว่าเราไม่สวยเนาะเราไม่สวยเราไม่สวยเราไม่รวยด้วยแต่มีคนมาจีบเยอะมากเขาชอบของแปลก <laughs> เราคือของแปลกเออจริงๆคนเรานะคะไม่อย่าให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสวยเราสวยในแบบของเราเราเป็นในแบบของเราเพราะฉะนั้นบอกอาจารย์หนูไม่สวยหรอกไม่ใช่ทุกคนสวยค่ะเพราะว่าทำไมทุกคนน่ะสายตาการมองของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงอ้วนผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงดำผู้ชายบางคนอย่างคุณอ่ะบางคนคุณก็ชอบคนหล่อแต่บางคนก็ไม่ชอบหล่อชอบหล่อแล้วมันโดนแย่งอาจารย์ชอบขี้เหร่นะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนเรานะมีเสน่ห์ในตัวเองทุกคนค่ะโอเคไหม เรื่องความรักหรือเรื่องอะไรที่คุณคิดหนักอยู่ใจเย็นๆอีหนูเข้าใจไหมอืม อ่ะ ความสัมพันธ์ทำใจ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดอย่างไรกับคุณคนที่คุณรักเนี่ย The Hierophant โอ้พระไพสังฆราชเลยพระไพสัง <laughs> พระไพ <laughs> เออ ไพ่พระสังฆราชประมาณนั้น ความรักมันเป็นเพื่อนกันนะบางคนอยู่แบบเพื่อนกันแบบกัลยาณมิตรอยู่กับแบบแบบอยู่แบบเพื่อนมันจะดีกว่าอยู่แบบแฟนเนาะเหนื่อยเขาบอกเขาเหนื่อยเขารักคุณรัก Ace of Cup รักนี้มันเหนื่อยเหรอหรือเขาไม่มีรักใหม่ล่ะรักนี้ชอบทะเลาะกันเหรอจุกจิกจู้จี้กวนใจกันไหมอารมณ์ความพูดการกระทำนั่นแหละ รักนี้มีรักซ้อนด้วยบางคนมีรักซ้อนอยู่นะคะอืม ถามว่าเขาก็ไม่ได้ happy หรอก The Sun เขาก็ happy ในการถือคนไว้สามคนในมือค่ะ บางทีก็แบกภาระเยอะวางลงไปไม่ได้คนนู้นก็รักคนนี้ก็รักฉันรักทุกคนอะไรอย่างนั้นนะ อืม เลือกเองเขาเลือกเอง คุณล่ะ คุณคิดยังไงกับเขาคะในเรื่องของความรักคุณคิดอย่างไรกับเขา คุณคิดอย่างไรคะ คุณทำงานหาเงินทำงานทำงานทุกวันซ้ำๆเดิมๆเรียนรู้เรียนรู้แก้ไขในงานการเออประมาณนั้น เอ The Empress ว้าวว้าวโอ้ครอบครัวค่ะ ไม่ต้องห่วงชีวิตคุณยังดีอยู่ค่ะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูยังเป็น The Empress The Empress ก็ยังคงเป็น The Empress อย่าใจร้อนหน่อยอย่าใจร้อนละกันครอบครัวยังเป็นครอบครัวสิบถ้วยสิบถ้วยหรือช่วงนี้นะมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องมีโอกาสกลับไปกินข้าวกินปลารวมตัวกันเป็นหมู่คณะแต่คุณเกิดอาการเซ็งๆบ่อยๆในๆในสิ่งที่ทำหรือปัญหาที่มันเดิมๆปัญหากับคนเดิมๆสิ่งเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยวนเวียนไปวนเวียนกลับนี่แหละค่ะชีวิตของคนมันมีปัญหาทุกคนไม่มีใครไม่มีปัญหานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นผ่อนนิดนึงไปพักผ่อนหน่อย อาจจะไปเดินทางก็ได้อะจะไปกินข้าวก็ได้ไปดูหนังก็ได้ไปเพื่อสร้างพลังงานใหม่ๆ สร้างเขาเรียกว่าถ่ายเทพลังงานที่มันไม่ดีออกไปจะทำให้คุณสบายใจขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของอะไร The Empress ไม่ต้องห่วงหรอกคนอุปถัมภ์เพียบ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนอุปถัมภ์คุณอุปถัมภ์เขาหรือเขาอุปถัมภ์คุณก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเคไหมอ่ะอ่าเขาคนนั้นความในใจของเขาที่อยากบอกคุณค่ะเออเขาจะ take action อะไรไหม Justice บางทีมีปัญหาที่ไม่เข้าใจ เขาก็อยากพูดกับคุณนั่นแหละเขาอยากง้อแหละ แต่มันมีปัญหาที่ไม่ไม่ไม่สบายใจซึ่งกันและกัน หรือเขาคิดอย่างหนึ่งคุณคิดอย่างหนึ่งทุกอย่างจะเบรกพักค่ะ จะเกิดอาการของการเบรกพักนิ่งๆกันไป เพื่อจะอยู่ในใน safe zone ของตัวเอง บางครั้งก็อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากอยู่กับคนอื่น เดี๋ยวเรื่องต่างๆ ก็จะหลุดพ้นไปเองแหละ บางทีเขาอยากเริ่มต้นใหม่ ถ้าคนที่ทะเลาะกันนะ ถ้าคนที่ทะเลาะแล้วไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวก็ได้เคลียร์กัน ได้คืนดีกันค่ะ แต่ส่วนบางคนนะถามว่าเบื่อเบื่อกับสถานการณ์นี้ไหม ก็เบื่อก็หน่ายก็เซ็งมากๆเหมือนกัน อารมณ์นั้นนะจ๊ะ อ่ะเขาความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณ ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณคืออะไร Strength ความอดทนหนึ่งเขามีงานใหม่ ๆ เข้ามาไหมต้องไปทำงานไหม The Lover ห้าไม้เท้าห้าห้าไม้เท้าแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าก็ไม่ใช่เก้าไม้เท้าค่ะ โอเค ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ Strength คือการอดทนการปรับตัวการอดกั้นใด ๆ ก็ตาม การเริ่มต้นใหม่ใดๆเขามีรักซ้อนนะเขามีรักซ้อนและรักซ้อนนี่เป็นปัญหาไม่จากคุณก็จากอีกคนนึงทำให้เขาไม่สงบใจนัก อาจจะเกิดการทะเลาะกันพูดทิ่มแทงกันได้ ความรักที่มีสามคนไม่ราบรื่น เขาต้องอดทน เขาทำตัวเขาเองเนาะถ้าเขามีถ้าเขาเป็นคนที่มีนะไพ่เป็น vice versa ได้สลับกันได้ ถ้าเป็นคนที่เกิดวันเดียวกันทำยังไงอาจารย์ ก็ดูว่าคำพูดของอาจารย์อันไหนเป็นคุณ ถ้านั้นก็เป็นคุณ แต่ถ้าไม่ใช่คำพูดของอาจารย์ที่พูดออกไป ไม่ได้เป็นคุณนั่นคือความรู้สึกของเขาโอเคปะแล้วก็ถามว่าเขาสร้างเขาทำตัวเขาเองค่ะเอาจริง ๆ นะ strength การอดทน การอดกลั้น การปรับตัวหรือการเรียนรู้ปรับตัวทุกอย่าง เขาสร้างเขาสร้างปัญหาขึ้นมาเอง ให้เขาแก้เขาเองค่ะ จริง ๆ สิ่งที่เขาหนักใจเขามีปัญหาของเขาเอง ความในใจของเขาคือความรักที่มันไม่สามารถเลือกได้ มันยังคงเป็นปัญหา ปัญหายังคงเป็นปัญหา ปัญหาไม่แก้ไขก็ยังคงเป็นปัญหาค่ะ ปัญหาถ้าไม่แก้ไขนะ ถ้าแก้ก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่ต้นตอของปัญหา ถ้าแก้ที่ปลายเหตุก็แก้ไม่ได้อยู่ดี แก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีก มันมีคนสามคนในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ เพราะว่างั้นถ้าเขาเป็นคนที่มีคนบุคคลที่สามนะ เขาเป็นคนมีบุคคลที่สามก็ให้เขาแก้เขาเอง เขาสร้างเรื่องเอง เขาเรียกว่าเรียนผูกได้ก็ต้องเรียนแก้ได้โอเคป่ะ อย่าไปสนใจเขามาก <laughs> เอาชีวิตเราให้รอด <laughs> โอเคไหมอ่ะ The Lover คุณอาจจะคุยกับสิงห์เมถุนโอเคไหมอ่ะไปคิดดิไพ่แนะนำพระหัสนี่อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์เปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะดูตะกรุดพุทธาภิเษกเรียบร้อยในเรื่องของการงานในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเจรจาค้าขายมีสามแบบนะคะตะกรุดสามแบบสามกลิ่นปลุกพุทธาภิเษกเรียบร้อยพุทธคุณสายขาวค่ะพระเป็นคนปลุกเสกอ่า ปลุกเสกที่วัดเขาบางเหยจังหวัดชัยภูมิปลุกเสกเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะคะ ช่วยในเรื่องของโชคลาภใครก็ไม่เคยมีโชคลาภมีคนเข้ามาแล้วบอกว่าอาจารย์หนูไม่เคยถูกหวยมานานหลายปีอยู่ๆหนูบูชาตะกรุดไปได้เงินค่าหวยบางคนมาขอตะกรุดว่าถ้าได้เงินถูกหวยจะขอมาบูชาอาลองขอดูนะบางคนขอในเรื่องของความรักยันเนี่ยสะอาด ยันลงในตะกรุดนะสี่ดอก ตะกรุดเนี้ยมียันเขียนจานมือทุกดอกนะคะยันนะร่ำไรยันนะคิดถึงยันเกี่ยวชู้ยันนะคำนึงหาข้างในตะกรุดมีผงว่านผงว่านเป็นร้อยชนิดเช่นว่านมะรุมว่านกาฝากว่านที่หายากๆมากๆที่เอาไว้ใช้เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง ทุกอย่างที่เป็นสายเมตตามาหมดในนี้ บอกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาไปเจรจาค้าขายหรือเอาไปดึงดูดลูกค้าวันนี้รู้สึกเงียบจังเรียกตะกรุดช้างผสมโขงตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ ช้างผสมโขงนี่คือสุดยอดแล้วอ่ะจะบอกให้เลยคือณเมตตาณมหาเสน่ห์สุดยอดของณมหาเสน่ห์ทุกๆอย่างสุดยอดของโชคลาภเงินทองเพราะฉะนั้นถ้าอยากจองใต้คลิปมีลิงก์ไปค่ะลิงก์กับเข้าไปจองในกลุ่มแต่บางคนกดลิงก์ไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง โทรศัพท์คุณอาจจะเวอร์ชั่นคนละเวอร์ชั่นกันก็มาถามอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะวางลิงก์ให้ไปให้ให้เข้าไปจองในกลุ่มตอนนี้เริ่มทยอยส่งกับคนที่จองมาแล้วนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะได้ประสบการณ์กับตะกรุดด้วยแล้วลองไปลองใช้ดูเราเป็นสายอาจารย์มีเห็นอาจารย์ไหมนี่นี่นี่ของอาจารย์แขวนคอเลยเห็นไหมคะตะกรุดดอก นี่เป็นผู้หญิงแฝนคอก็ได้ค่ะแฝนตะกรุดไม่เห็นเป็นอะไรเพราะว่าเป็นเหมือนพระเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ใครรักใครหลงใครเห็นใครรักใครเอ็นดูถ้าไปไหนมีคนรักก็ดีใช่ไหมแฟนน่ะถ้าเข้ามาเราไม่เอาก็ได้เราแขวนตะกรุดคนมาจีบเราไม่เอาก็ได้คือเราเอาโอ้ยอาจารย์หนูอยากได้งานก็เอางานแต่ถ้าไปไหนคนรักและเอ็นดู ไปไหนคนก็มีแต่คนหนูจ้าหนูจ้าเอ็นดูเรามันก็ดีใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเราอยากได้แฟนหรือไม่อยากได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบางคนหนูอยากได้ค้าขายลองขอดูแล้วก็ ตะกรุดเนี้ยถ้าคนยิ่งทำบุญถ้าคนอยู่ในศีลในธรรมตะกรุดยิ่งส่งผลส่งพุทธคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคไหมอ่ะขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ โอเดียมเพลสไม่ต้องแนะนำแล้วมั้ง ดี เอ็ม โอ้แม่เจ้าไม่ต้องแนะนำแล้วค่ะไพ่ขึ้นมาสองใบจริง ไพ่แบบสุดยอด Major Arcana สองใบล้วนๆเลยค่ะ The Empress กับอะไร กับ The Hierophant คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ คนรักคนเมตตาคนปราณีอุปถัมภ์ค้ำชูวันพฤหัสคุณเป็นวันครูด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญที่คุณทำบุญที่คุณทำจะหนุนนำชีวิต เจอปัญหาเจออุปสรรคใดๆ อย่าลืมหมั่นทำบุญ เพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนมีบุญมากจะบอกให้เลย The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช ไพ่พระที่คนชอบทำบุญ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Empress นี่ก็สุดยอดแล้ว เอานะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอน จริงๆ บุญที่คุณทำอาจจะทำอะไรไว้ล่ะทำบุญกับพ่อกับแม่ทำบุญกับพี่กับน้อง เป็นคนใจบุญ เป็นคนช่วยใครไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นคนช่วยใครช่วยด้วยใจที่บริสุทธิ์ นั่นคือบุญทั้งหมดค่ะ การทำบุญก่อนจะทำบุญที่ข้างนอกทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนพระที่ดีที่สุดคือพระในบ้าน ถ้าคุณดูแลพ่อแม่ในบ้านดีเลิศแล้ว แล้วคุณไปทำบุญทำบุญทำกุศลอื่นๆเนี่ยก็ยิ่งเยี่ยมยอดน่ะ พระหัสไม่ต้องห่วงหรอก ต่อถ้าคุณเกิดคนเราก็อาจจะมีความไม่สบายใจบ้าง มีความทุกข์บ้าง แต่มันไม่หนัก คุณมีบุญรองรับไม่หนักเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเครียดถ้าเบื่อถ้าเซ็งลองหาพลังงานใหม่ๆ ไปเดินเที่ยว ไปกินข้าว อย่าอยู่บ้านอาจจะหาพลัง แล้วพอคุณออกไปตรงนั้นเดี๋ยวมันจะมีพลังงานดีๆเข้ามา ไม่ต้องใช้ไพ่ใบอื่นแล้วสองใบ ไพ่ มีเจ็ดสิบแปดใบ Major Arcana มียี่สิบสองใบ มันขึ้นมาในไพ่แนะนำของคุณ ไพ่สุดยอดแห่งความ สุดยอดแล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอปัญหา เดี๋ยวจะมีมีช่องทาง มีแสงสว่างให้คุณได้คิดได้แก้ไข ไม่ต้องห่วงว่าโอ้ยจะรอดไหมรอดค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดรอดค่ะ บอกเลย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีคนอุปถัมภ์คุณมีทุกอย่างในนี้แล้ว สุดยอดแล้ว มันแค่เป็นด้วยอารมณ์ เป็นแค่ความเครียด เป็นแค่เราอาจจะคิดมาก ใช่มันมีปัญหาเข้ามามันคิดมาก ใช่อาจารย์ แต่ว่าเดี๋ยวมันผ่านพ้นอีหนู โชคดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ